สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเด็ดเลยค่ะ คลิปเด็ดจริงๆนะคะ FC ทุกท่านที่ใครเข้ามาใหม่เนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ คลิปเด็ดที่ห้ามพลาด ห้ามพลาด ใครๆก็ห้ามพลาด นะคะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญที่บุญนำค้าที่ดินเนี่ยอยากจะแชร์เพื่อนๆได้ทราบกัน ว่าอะไรก็แล้วแต่การผิดพลาดเนี่ยมันมีราคาเสมอนะคะ อย่างเช่นคลิปที่จะคุยวันนี้คือ คุณป้าคนนี้เขามีนาอยู่10 ไร่ เขาทำสัญญาให้คนเช่านาทำนา ทำเป็นปีๆ ปรากฏว่ายังไงรู้คะคุณป้าคนนี้เขาอยากขายเขาก็เอาที่นาเนี่ยไปขาย โดยไม่บอกให้ผู้เช่านาทราบ นะคะ โดยไม่บอกให้ผู้เช่านาทราบพอขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วมาบอกผู้เช่านาว่า ไม่ต้องทำนาแล้วนะเพราะฉันขายที่ไปแล้วนะเห็นไหมคะผู้เช่านาเขาไม่ยอม เขาไม่ยอม นะคะเขาไม่ยอมเพราะว่าถ้าเรามีนาให้คนเช่าเนี่ย อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะขายนาเนี่ยต้องแจ้งให้ผู้เช่านาทราบเลยว่าฉันจะขายนาแล้วนะ เธอจะซื้อไหม เธอซื้อไหวไหมฉันจะขายไร่ละเท่านี้ สมมติ10 ไร่สมมติว่าไร่ละล้าน10 ล้านเนี่ยฉันจะขายแล้วเธอซื้อไหวไหม ถ้าเธอซื้อไม่ไหวฉันจะขายแล้วนะฉันให้เวลาเธอ6 เดือน แล้วก็ฉันจะให้ค่าเสียหายเธอเท่าไหร่ก็ตกลงกันเธอเซ็นสัญญาเลิกนาให้ฉัน ต้องทำให้ถูกต้องต้องมีลายเซ็นของผู้ทำนานะคะ ถึงจะขายนาได้ถ้าเราให้เขาเช่าอยู่ ถ้าเคสเนี่ยเคสที่จะเล่าเนี่ยคือว่าคุณป้าคนเนี้ยเขาขายโดยไม่บอกผู้เช่านาผู้เช่านาเขาไม่ยอม เขาซื้อได้ เขาก็ไปร้องที่ผู้ใหญ่บ้านที่อบต.ที่กำนันที่อำเภอเห็นไหมคะเป็นเรื่องเป็นราว ฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาลต้องจ้างทนายความกัน ทุกศาลเจ้าของนาที่ขายแพ้ทุกศาลเลยค่ะ ปรากฏว่ายังไงไหมคะ4 ปีผ่านไปคุณป้าทำนาเนี่ย ชนะคดีกับคุณป้าเจ้าของนา ต้องขายคืนให้กับผู้ทำนา ในราคาไหนรู้ไหมคะ คุณทำเรื่องโอนในราคาไหนเนี่ย จ่ายคืนในราคานั้นนะคะ ถ้าคุณทำเรื่องโอน5 ล้านคุณขาย10 ล้านทำเรื่องโอน5 ล้านอ่ะ คุณได้เงินคืนแค่นั้นนะคะเพราะคุณแพ้คดีแพ้ความเขา นะคะพอถึงเวลาชนะคดีเนี่ย เขาให้เอาเงินสดๆเนี่ยไปวางไว้ที่เลย ไปวางให้ที่เจ้าพนักงานกรมที่ดินเลยเหมือนกับการขายฝากคล้ายๆกันอย่างเช่น สมมุติเราเอาที่เราเนี่ยไปทำงานทำขายฝากไว้ แล้วกำหนดระยะเวลาวันนี้วันสุดท้ายเนี่ยมันจะสัญญามันจะขาด เราเรียก ผู้รับขายฝากมา ไถ่ถอนแต่ผู้รับขายฝากไม่มาเนี่ยเราสามารถเอาเงินก้อนนี้ พร้อมสินไถ่ที่ระบุไว้ในสัญญานะคะเอาไปวางไว้ที่พนักงานเจ้าหน้าที่กรมที่ดินได้เลยค่ะ นะคะถือว่า สัญญานี้ยังไม่ขาดอายุฟาร์มเห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันเป็นเรื่องผิดพลาดทั้งนั้นเลยที่ค่าไม่รู้เนี่ยมันแพง นะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะจากประสบการณ์จริงเนี่ยอยากแชร์ค่ะอยากแชร์เพื่อนๆทราบอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ FC ทุกท่าน หรือ ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ย กดติดตามเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ความรู้เนี่ยมันมีค่ามีราคาเสมอค่ะ บุญนำค้าที่ดินเนี่ยจากประสบการณ์จริงใน 20-30 ปีเนี่ยนะคะเจอปัญหาต่างๆมามากมายอยากแชร์เพื่อนๆทราบ นะคะที่ดินเนี่ยมันไม่มีงอกไม่มีเพิ่มนะคะ มันมีแต่ราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะการลงทุนกับที่ดินเป็นการลงทุนที่ถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุดหมายความว่าไม่มีคำว่าได้บ้างเสียบ้างมีแต่ได้อย่างเดียวได้มากได้น้อยก็ได้อย่างเดียวไม่มีความเสี่ยงค่ะ ไม่มีความเสี่ยง อยู่ที่ว่าเราดูที่ดินแปลงนี้เป็นไหม ถ้าเราดูเป็นนะกำไร 100% ถ้าเราดูไม่เป็นนะอย่างเก่งก็เสมอตัว นะคะถ้าเผลอไปซื้อที่ดินตาบอดแล้วก็ นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปต่อไปพรุ่งนี้นะคะติดตามนะคะ จะอัปเดตงานที่กำลังทำอยู่นะคะให้ FC ทราบ FC คนไหนที่สนใจเกี่ยวกับงานอสังหาริมทรัพย์อยากซื้อที่ดินน่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะ รับประกันงานทุกชิ้นงานคุณภาพค่ะ ถนนหนทางเนี่ยมาตรฐานเข้าออกได้สะดวกสบายนะคะอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วรวยค่ะสวัสดีค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ